หนูไปนะหนูไม่ได้ตั้งใจจะไปคุยเรื่องสินสอดที่หนูไปหนูตั้งใจจะซื้อของไปให้น้องกินหนูก็ขึ้นไปแล้วทีนี้ไปเจอเขากำลังเดินลงมาหนูก็เลยบอกแม่มาคุยกับหนูข้างล่างเพราะว่าข้างในโรงพยาบาลอะแม่เสียงดังแล้วเขาก็ยืนยันที่จะคุยในข้างหน้าทางลงอะค่ะ
แต่จะไป เอาหลาน
แล้วยังไงต่อวันนั้นที่มันตบกันอะมันยังไงเป็นไง
วันนั้นอ่ะผมเข้าไปเก็บของเพื่อที่จะเอาเสื้อผ้าไปให้ลูกที่โรงพยาบาลนี่สามีเขาคุยโทรศัพท์กับเขาอยู่กับแม่เขาอยู่แล้วสามีเขาพูดว่าบอกไอ้เตยอะลูกไอ้อ้อนมันเข้าโรงพยาบาลผมบอกเออปล่อยแม่มันเถอะให้แม่งตายเพื่อเด็กที่ผ่านอย่างเงี้ย
คือแบบหนูเห็นหน้าแล้วหนูก็โมโหเรื่องที่ว่าลูกแล้วหนูก็เดินเข้าไปแล้วทีนี้เขาชนหนูก่อนหนูก็ผลักเลยหนูก็คว้าหัวได้หนูก็ยุ่งก็ตบเลยเขาก็ตบเราค่ะ
โกรธอยู่อย่างนั้นน่าจะมาตบอ่ะ
ตอนไหนวะมีเหรอมาถึงจิกหัวเลยแล้วไม่ได้พูดอะไรอย่างที่พูดเลยเมื่อกี้ไม่จริงเลย
ฮะ
แล้วก็นี่ก็เข้ามาจิกหัวหนูด้วย2 คนค่ะ
อีกแป๊บเดียวคือจะให้ห้าม
ไอ้นี่เข้าไปห้ามฮะ
เข้าไปห้าม
เพราะไอ้นี่ท้องอยู่ด้วย
ฮะ
มันมักง่ายไง
ใครอะ
เพื่อนบอลค่ะ
โอ้ยอกอีแป้นจะแตก
ถ้าเรื่อง